ขนมก่อน
กินขนมก่อนไหมลองท้อง
นางเอาขนมให้กินเลย ท่าทางนางจะปืนละ
ไม่ต้องเลยนี่มันของไอ้นวล
มานี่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 นี่
คุณหมอมาแล้ว
อย่า
คุณหมอมาแล้ว
มันจะกัดนิดเลย
อันนี้พยาบาลอันนี้คุณหมอ
เลยไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว
ไม่ต้องเลยมือ ได้กินแล้วกับ
นาง
ยัง
หมอ
กินแล้วนางกินขนมแล้วเมื่อวานลูกชิ้น
นางไปตีมวยใช่ไหมลูก
เมื่อวานมันจะกัดไอ้
สีดา นี่
เก่งสิมันเก่งอยากพอแล้วนะพ่อ
จะดูแผลว่ามีแผลไหม
มันเก่งไหม
เดี๋ยว
ไหน นี่ใช่ใช่ใช่มาเร็วเร็วอีกคำไม่งั้นไม่กินนะงำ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 เร็ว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 โอ้ยมาเร็วเร็วเร็วครับ
มันเจ็บปาก
มา นางเอาน้ำนี่ให้กินน่ะดีแล้ว
ก็ให้เขาสะออนหมอบลงมันไล่ไล่ยาหมอบลง
เรื่อง หมาแมวอะค่ะกินยาไม่ต้องกินน้ำค่ะ
เนี่ย
นางเอาน้ำเทใส่ไว้ในชามไว้ให้แกน่ะ
จุ๊บขมปากพอดีว่ะ มันก็หายน้ำนะกินยา
กินดีไหมคะลูกโอ้ขอบคุณเก่งมาก น่ะหมอบ
นั่นเดี๋ยวเมื่อวานนี่หมอบตอนพี่เห็น
เมื่อเช้าหนูเห็นแกหนูรู้เลยยาได้ผลพี่
จุ๊บปาก
เมื่อวานเนี่ยยังว่าไม่มากขนาดนี้วันนี้มา
ตอนพี่เห็นรอบแรกตอนที่พี่เห็นคนเดียวพี่บอกเฮ้ยทำไมน้อยเป็นมากขนาดนี้วะ นางขึ้นมานอนกับพื้นแบบนี้เอากลาง
แม่
หัว
ขึ้น
หนูเอา
กินนม
แล้ว
ชามน้ำ
ไปเลย
นางก็ลง
ไปวางไว้